มีบริษัทไหนที่แบบว่ารีวิวดีๆก็ผมก็เห็นบริษัทเนี้ยครับดูมาหลายที่แล้วแต่ว่ายังไม่ถูกใจมาถูกใจบ้านหลังนี้ครับคือให้ข้อมูลครบถ้วนดีแบบไม่ทิ้งลูกค้าครับ ตอนแรกก็ไม่รู้จักบริษัทนี้หรอกครับและทีเนี้ยคือเข้าไป search ดูในเน็ตว่าบริษัทที่ให้บริการเรื่องบ้านนะครับ มีบริษัทไหนที่แบบว่ารีวิวดีๆก็ผมก็เห็นบริษัทเนี้ยครับผมก็เลยลองติดต่อไปแล้วพอดีมาเจอบ้านหลังนี้พอดี เลยลองโทรหาคุณน้ำดูครับดูมาหลายที่แล้วแต่ว่ายังไม่ถูกใจมาถูกใจบ้านหลังนี้ครับเป็นการ renovate ด้วยเลยหนึ่งครับมันเป็นบ้านที่ตรงตามที่ผมถูกใจอะครับ ตามที่แบบว่าครอบครัวผมอยู่3คนนะครับที่อื่นก็ดูเป็น renovate ด้วยแล้วก็ไม่ renovate ด้วยครับแต่ว่าที่ renovate ที่อื่นคือไม่ถูกใจครับคือคุณน้ำนะครับที่ผมโทรหาตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับที่เข้ามาดูบ้านคือคุณน้ำให้ มีคำพูดที่ดีแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีครับสอบถามอะไรอย่างเงี้ยก็คือคอยจะตอบคอยให้คำปรึกษาตลอดเวลาครับไม่คือไม่ทิ้งลูกค้าครับคือให้ข้อมูลครบถ้วนดีแบบติดต่อธนาคารอะไรยังไงกู้อะไรยังไงได้ครับคือให้คำตอบดีสะดวกสบายก็คือคุณน้ำไปหาที่คอนโดที่ผมพักอาศัยเลยเรื่องเอกสารอะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมไม่ต้องเดินทางไปหาคุณน้ำเลยคือคุณน้ำเดินทางมาหาเองเลยครับที่จะประทับใจพิเศษคือเรื่องที่ไม่ทิ้งลูกค้าครับคือจะคอยตามตลอดให้คำปรึกษาตลอดครับคือขาดเหลืออะไรคุณน้ำก็คอย ให้คำปรึกษาสมมุติว่าอยากได้อะไรอยากซื้ออะไรคุณน้ำก็คอยช่วยคอยแนะนำให้ครับผมจะแนะนำบริษัทนี้ครับ
สนใจติดต่อ NTB HOME ได้ที่เบอร์โทร 099-356-6623 หรือแอดไลน์ได้ที่ @ntbhome นะคะ